โอมชานติ วันนี้วันที่สองเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานสันสการดั้งเดิมของลูกคือความบริสุทธิ์ ลูกนั้นได้ไม่บริสุทธิ์โดยการเข้าไปสู่การเป็นเพื่อนกับลาวัน เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับมาบริสุทธิ์และเป็นนายของโลกที่บริสุทธิ์ คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือเหตุผลสำหรับความไม่สงบ และอะไรคือการแก้ไข คำตอบเหตุผลของความไม่สงบก็คือความไม่บริสุทธิ์ เดี๋ยวนี้ให้สัญญากับพระเจ้าพ่อว่าลูกนั้นจะกลับมาบริสุทธิ์แล้วทำโลกให้บริสุทธิ์ แล้วรักษาดวงตาของลูกให้มีอารยธรรม ที่มันนั้นจะไม่เป็นอาชญากร เพียงเท่านี้ ความไม่สงบก็จะถูกขจัดออกไปได้ ลูกลูกได้มาเป็นเครื่องมือที่จะก่อตั้งความสงบ และดังนั้นลูกไม่สามารถกระจายความไม่สงบได้ ลูกจะต้องคงอยู่อย่างเต็มไปด้วยความสงบ และไม่เป็นทาสของมายา สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ลูก ได้สัญญาพ่อว่าลูกนั้นจะถือความบริสุทธิ์และดังนั้นลูกก็จะต้องช่วยตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากการโจมตีของมายาอย่างต่อเนื่อง อย่าได้เป็นทาสของมายา อย่าได้ลืมสัญญาของลูก เพราะเดี๋ยวนี้ลูกจะต้องไปสู่โลกที่บริสุทธิ์ จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นเทพจงทำสเตตหรือสภาพของลูกให้เต็มไปด้วยความสงบอย่างสุดซึ้ง อย่าได้ปล่อยให้วิญญาณปีศาจร้ายใดๆเข้ามาในตัวลูก ให้ซึมซับคุณธรรมที่สูงส่ง พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้พิชิตอุปสรรค โดยการคงอยู่อย่างรู้สึกตัวในรูปแบบเทวดานางฟ้าของลูก และมีประสบการณ์กับร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของพ่อ ตราบเมื่อลูกตื่นขึ้นมาในอมฤตเวลา จงนำ เข้ามาสู่สำนึกรู้ของลูกว่าฉันคือเทวดานางฟ้า ให้ของขวัญนี้ที่ท่านรักกับพ่อบรามา แล้วบัพดาดาต่อมาก็จะกอดลูกไว้ในอ้อมแขนทุกวันในอมฤตเวลา แล้วลูกก็จะมีประสบการณ์กับตัวลูกเองอยู่อย่างแกว่งไกวอยู่ในความสุขเหนือสัมผัสในอ้อมแขนของบาบา ถ้าแม้นเหตุการณ์ที่ยากลำบากใดๆหรืออุปสรรคมาหาผู้ที่คงอยู่อย่างรู้สึกตัวถึงรูปแบบเทวดานางฟ้าของเขาพ่อก็จะมาเป็นร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองพวกเขา ดังนั้นโดยการมีประสบการณ์กับร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของพ่อและความรักของท่าน ลูกก็จะมาเป็นผู้พิชิตอุปสรรคได้ คติพจน์ดวงญาณผู้ที่เป็นตัวแห่งความสุข จะได้รับชัยชนะเหนือเหตุการณ์ที่ยากลำบาก ได้อย่างง่ายดายด้วยสภาพดั้งเดิมของตัวเขาเอง อัจฉาโอมชานติ